ในสหรัฐอเมริกา มีการย่องเบาเกิดขึ้นทุกๆ สิบแปด วินาที นักย่องเบาที่มีประสบการณ์จะใช้เวลาระหว่าง เก้าสิบ วินาทีถึง สิบสอง นาที เพื่อคว้าทุกสิ่งที่ต้องการและออกไปจากที่นั่นก่อนที่จะถูกจับ คุณคงเคยได้ยินมาว่าเมื่อหัวขโมยตัดสินใจว่าจะเลือกบ้านหลังไหนเป็นเป้าหมาย พวกเขาจะเริ่มต้นด้วยการสอดแนม ซึ่งหมายความว่าพวกเขาเฝ้าเจ้าของบ้าน ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของพวกเขา และกำหนดเวลาที่เหมาะสำหรับแอบเข้าบ้านมากที่สุดกลอุบายอย่างหนึ่งที่โจรใช้เพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของคุณนั้นง่ายมากๆ จนคุณอาจไม่เคยคิดถึงเลยด้วยซ้ำ แต่ครั้งต่อไปที่คุณได้ยินเสียงเบาๆใต้รองเท้าขณะที่คุณปลดล็อกหน้าประตู ให้หยุดและตรวจดูว่ามันคืออะไร เป็นไปได้มากที่คุณจะพบว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับคุกกี้ที่ถูกเหยียบ หากเป็นกรณีนี้นี่ก็เป็นเงื่อนงำของคุณว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล นี่เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากที่หัวขโมยจะใช้ในการค้นหาว่าคุณได้ออกเดินทางหรือกลับถึงบ้านทุกวันตอนกี่โมง คุกกี้เป็นสิ่งเล็กๆไร้เดียงสา ซึ่งผู้คนมักไม่ค่อยคิดมาก แม้ว่ามันจะสังเกตเห็นได้ชัด แต่หลายคนก็เดาเอาเองว่าพวกเขาเพิ่งเผลอเหยียบแมลงที่อยู่ใต้เสื่อ คุณกลับถึงบ้านเหยียบคุกกี้ทำให้มันแตกและเปิดเผยความลับทั้งหมดของคุณให้หัวขโมยโดยอัตโนมัติพวกเขารู้แน่ชัดว่าบ้านหลังนั้นมีคนอาศัยอยู่หรือเปล่า และรู้ตารางเวลาของเจ้าของบ้านได้ สิ่งต่างๆจะยิ่งแย่ลงไปอีก หากคุณไม่อยู่บ้านมาระยะหนึ่ง คุกกี้ใต้พรมเช็ดเท้ายังคงไม่แตก และเป็นการเตือนอาชญากรว่าบ้านนี้เหมาะสำหรับการบุกรุกเข้ามา เพื่อลดโอกาสที่โจรจะทิ้งคุกกี้ไว้ใต้พรมเช็ดเท้าของคุณ อย่าประกาศทุกอย่างบนโซเชียลมีเดีย คุณจะต้องไม่เชื่อแน่ว่ามีอาชญากรมากมายแค่ไหนที่ใช้มันเพื่อรวบรวมข้อมูลอย่าโพสต์รายละเอียดอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับแผนวันหยุดของคุณ หากคุณอยากแชร์ภาพถ่ายที่น่าตื่นตาตื่นใจจากชายหาดให้แชร์หลังจากที่คุณกลับถึงบ้านแล้ว ตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวทุกครั้งที่คุณโพสต์บางสิ่งเมื่อคุณไม่อยู่บ้าน การคาดคะเนว่าบ้านของคุณไม่มีคนอยู่ในขณะนี้สำหรับโจรจะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก หากคุณโพสต์ออนไลน์ว่าร้านค้าพวกนี้แออัดแค่ไหนในช่วง Black Friday ทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านของคุณ หากคุณสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งรอบๆตัวคุณในชุมชน คนร้ายจะถือว่าแถวบ้านของคุณมีความเสี่ยงสูงเกินไป ทุกครั้งที่ไม่อยู่บ้านให้บอกเพื่อนบ้านไว้ ขอให้พวกเขาส่งข้อความหรือโทรหาคุณ หากสังเกตเห็นสิ่งที่น่าสงสัยเกิดขึ้นรอบๆบ้านของคุณ คุณทำเช่นเดียวกันนี้กับพวกเขาในครั้งหน้าที่พวกเขาไปเที่ยวได้ทำเหมือนว่ามีคนอยู่ที่บ้านแม้ว่าคุณจะไม่อยู่ ใช้ทีวีและวิทยุเปิดทิ้งไว้เมื่อคุณกำลังจะออกจากบ้านเสียงมักจะทำให้โจรตกใจและไม่กล้าเข้าแม้ว่าคุกกี้จะยังไม่แตกก็ตาม สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดข้อหนึ่งที่บ่งบอกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่สักพักหนึ่ง คือกองหนังสือพิมพ์และจดหมายกองอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ขอให้ใครสักคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน ญาติหรือเพื่อนให้แวะมาและหยิบมันไปเป็นประจำ ถ้าไม่มีใครช่วยคุณได้ ให้ระงับจดหมายของคุณ คุณทำได้ที่ที่ทำการไปรษณีย์แถวบ้านคุณ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าคุณไม่อยู่เป็นเวลานานคือสนามหญ้าที่รกและมีหญ้าสูง ก่อนไปให้จ้างคนมาตัดหญ้าในสวนของคุณเป็นประจำและดูแลสนามหญ้าให้เป็นระเบียบ คอยสอดส่องอยู่เสมอและขอให้ปลอดภัย